ณชายหาดที่เคยเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา เสียงหัวเราะของผู้คนเคล้าคลอไปกับเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แสงแดดอันอบอุ่นอาบไล้เม็ดทรายสีทอง ครอบครัว เพื่อนฝูง และคู่รัก ต่างสร้างความทรงจำอันงดงามบนผืนทรายแห่งนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป บ่ายวันนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับความสงบสุขของท้องทะเล จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงอย่างกระทันหัน สายลมที่เคยพัดเอื่อยกลับเกรี้ยวกราดขึ้น และผืนน้ำที่เคยสงบนิ่ง กลับปั่นป่วนรุนแรง คลื่นลูกมหึมาอย่างที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน ก่อตัวขึ้นสูงตระหง่านราวกับกำแพงน้ำขนาดยักษ์ ก่อนจะโถมเข้าซัดชายฝั่งอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมไปทั่ว แต่ก็ถูกกลืนหายไปในเสียงคำรามของคลื่นยักษ์ บ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมหาดถูกทำลายจนย่อยยับราวกับเศษไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกวาดลงสู่ท้องทะเลลึกในพริบตา เมื่อความวิปโยคผ่านพ้นไป ชายหาดที่เคยงดงาม กลับเหลือเพียงซากปรักหักพังและความว่างเปล่า ผู้คนมากมายได้สาบสูญไปพร้อมกับเกลียวคลื่นอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความโศกเศร้าและคำถามที่ไร้คำตอบแก่ผู้รอดชีวิต พวกเขาหายไปไหน คำถามนี้ยังคงก้องอยู่ในใจของผู้ที่เหลือรอด บางคนเชื่อว่าพวกเขาคงจบชีวิตลงในเกลียวคลื่นนั้นแล้ว แต่บางคนยังคงมีความหวังริบหรี่ว่า บางทีคลื่นยักษ์ลูกนั้นอาจไม่ใช่แค่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ บางทีมันอาจเป็นประตูสู่ดินแดนอื่น ดินแดนลี้ลับใต้ผืนน้ำที่ซึ่งผู้สาบสูญอาจยังมีชีวิตอยู่ ดังเช่นตำนานเมืองบาดาลที่เล่าขานสืบต่อกันมา พวกเขาอาจจะไม่ได้จากไปไหน แต่อาจกำลังรอคอยวันที่จะได้กลับมาพบกับคนที่รักอีกครั้ง ณ อีกฟากฝั่งหนึ่งของเกลียวคลื่น หรือว่าโชคชะตาได้พรากพวกเขาจากกันไปตลอดกาล และคลื่นลูกนั้นคือจุดเริ่มหรือเป็นเพียงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวปริศนาที่รอวันเปิดเผย ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริง